สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักสุขุสุคน มื้อนี้รินรดา ก็ได้มาหาปู่นะคะเนาะปู่พรหม พระธุดงค์ ที่อยู่สมถะในป่าค่ะพี่น้อง รินรดากะมากับคุณพ่อบุญผลา ซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์ของรินรดาเนาะค่ะเนาะ ก็นับถือเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์สัมพอผู้หนึ่งค่ะพี่น้อง รินรดาก็เป็นผู้หญิง ก็ไปเว้าไก่ปู่บ่ได้ปู่เพิ่นก็หูบ่ดี ก็ให้คุณพ่อบุญผลาเป็นคนเว้ากับปู่เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายได้เข้าไปไก่ปู่ได้เนาะค่ะ รินรดาก็อยากสิมาถามปู่นำล่ะมื้อนี้มาปรึกษากับปู่ รินรดากับครอบครัวกับ ลูกหลานพี่น้องกับสายบุญทางกรุงเทพ อยากสร้างกุฏิให้ปู่ ก็สิมาถามปู่นำว่าปู่ สิอยากได้แบบใดเนาะค่ะเนาะ มาฟังธรรมะนำปู่พร้อม ก็สิมาเฮ็ดให้ปู่อยู่ดีกว่านี้จักหน่อยอยู่พี่น้องอันนี้ก็โยดหมดแล้วห้างหมดแล้วแม่พี่น้อง ปู่ก็บ่มีปัจจัย ฟังธรรมะนำกันกับปู่เนาะค่ะเนาะมาถวายของให้ปู่นำมื้อนี้ จะมาปรึกษาปู่นำว่าปู่สิอยากได้แบบใด
อติเตกาเลเทสนาสุกันทังกามิตวาเทวบุตโตกเยระโยหารวารวารเมวัติเมเฉยยะวัฏฏะจิตังอรบุขังวาปารมุขังวาปุเรวาจิจิตเตสีเสสังสุตวาโสโหติทาตันโขปปโรสุโขสุโขติ ขอบคุณที่หลายที่ไม่ทาน ให้เสนา อาหารในสถานที่นี้ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้เป็นอันใจประเสริฐดีแล้วขอให้สิ่งสัตว์ทั้งหลายเราบุญเราได้ก็ดีเทวดาก็ดีเราได้ได้ที่เจ้าได้กาดก็ดีขอจะมาประชุมกันวันนี้ขอบุพเรานั้นทั้งหมดท่านเป็นผู้มีจิตวิโสมนัสท่านทั้งหลายจงฟังภาษีกรบเถิดเราจะกล่าวภาษีเพราะเป็นเครื่องสติได้บุญไม่เป็นบาปเป็นอุบายชอบธรรมบางประการแก่ผู้ให้ทานทั้งหลายเราดีก็ดีคือเป็นหมู่พี่พักเรียนชอบธรรมบางประการเหล่านั้นขอให้ทั้งหลายจงมาทำไมตรีจิตผู้ทานทั้งหลายเหล่านี้เถิดพอเป็นการตอบแทนของมีศรัทธาของมีเจตนาและเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์แต่ก็เป็นผู้มีอานุภาพน้อยส่วนเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีฤทธิ์มากโดยแปลกกันท่านทั้งหลายเป็นพวกกุศลสาบากาที่บุรุษมนุษย์ทุกหลายรู้จักดี พ่อให้ดีแล้วขอให้ทั้งหลายจงเป็นผู้เป็นผู้ไม่ประมาทจงศึกษากุศลผลทานเหล่านี้ขอให้ผู้ทานคนนี้จงมีอายุนาสุขาปราปราสารสมบัติดักปรารถนาทุกประการเดินสเปพุทธาสุกิตาตุสปตมาปทาวติ สัพพสังกปาตุหังโอตุสัพพะทานันจนติ ท่านคนนี้ยินดีทานขอให้ท่านคนนี้จงถึงซึ่งตัวทุกความทุกประการ ไม่ว่าจะที่ราชหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์ทั้งบรโบสุขปริพานในคนข้างหน้าโนนเถิด จังบริดังตุมังกิปะเมวัจปิตตุสัพพิปริสังกปาจันโทปราโสยถาปริโสยโสยถาสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโลกวิรัจตุมาเทภวัตวัตลายโยสุขีติกายุโกภาวะอาภิวาทนาสินิชนิจังพุทธาปจาจิโรจัตโรธรรมาวัตติอายุโนสุขังพาลัง
สาธุสาธุครับผม ปูครับนิมนต์ปูอัน อัน เว้าสู่ฟังแน่ภพภูมิแห่งนี้ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้วก็พ่อใหญ่กุล่าแล้วก็ฝันดีบ่ครับผม ครับผม
โอ้พ่อใหญ่กุลาเพิ่น
แล้วก็ เป็นตะได้ไปอันคาถาถ้ำพระถ้ำมิกราชครับผม
พญาไทมิกราชอะ ไม่ได้อยู่ดอก
ครับผม
สามีกราชได้อยู่ ได้อยู่ดอกว่าเป็นอย่างดอก แต่ว่ากะ มันจะเป็นยังไงล่ะ เพราะว่า พระพระพญาธิปิกราชเป็น ผู้มีสัจจะเป็นผู้มีเป็นผู้บ่มีกิเลสตัณหา เป็นผู้บ่มีราคะ มีแต่สัพพัญญะ นะ ให้เพิ่นสิรู้ตัวเพิ่นอยู่เสมอ อ่า โลกมนุษย์ใน ทุกอย่างเพิ่นเป็นใหญ่กว่าพญาธรรมิกราชเป็นผู้ประเสริฐ แล้วเพิ่นกาอยู่เพิ่นก็โอ้หลายแล้ว แต่เพิ่นเพิ่นก็อยู่ สวรรค์ สั้นดี โอ้ไปเห็นด้วยนึงตัว เป็นบนเพิ่นพำนัก อยู่ในหิมพานต์ พญาธรรมิกราช ตัวนั้นเขาสูง เราก็มีสุดอยู่ทั้งตะเวนตกกันมีต้นให้สองต้นอยู่ข้างๆนะ บาดออกมาโอ้ประดับด้วยเงินประดับด้วยทองเด้ จะยังอยู่ ไปเลยไปเลี้ยวไปทั้งที่เหนือเนี่ยป่าไม้สิลงดาราเป็นลงเอ็ดลงเอ็ดลง สูง ประมาณจะกิโลกว่าไปสองกิโลมันบ่เด้อ มาเลี้ยวไปทั้ง ทั้งตะเวนอ่าทั้งที่เหนือนี่สีมีสีเหลืองสีเหลือง คือทองน่ะไก่ประมาณจะ สิบกิโลบ่ขาด สี่เหลี่ยมสีเหลือง แล้วก็ ตัวนั้นป่าไม้เขียวสูง เอ้ก็ว่าแต่ว่า อบอนเพิ่นพำนักกันโอ้ประดับด้วยเงินด้วยทองได้ฝันเห็นดอก บาดนี้ได้ไป ไปเบิ่งบาดนี้บนเพิ่นบรรทมมันก็อยู่ทั้งตะเวนตกอยู่เขาสุดโอ้งาม งาม มีโซฟาสามตัว สองตัวหนึ่งอยู่อาขอกทั้งพุ่นทั้งพี่แต่ ตัวหนึ่งอยู่กลาง แต่เบิ่งอยู่ ประดับด้วยเงินประดับทองเด้โอ้ก็เลยคิดว่าโอ้เวลาเพิ่นไปเพิ่นที่ไปที่เพิ่นก็สิไปเสวยสุขอยู่พุ่นเด้บนสี่เหลี่ยม อ่าสีทองเดี๋ยวงูเยไก่เพิ่นเด้ดูว่าว่าตัวนั้น เนี่ย งาม บาดนี้ย่างรอเบิ่งทั้งกลางนี่ เป็นอะไร เป็นสี่เหลี่ยมขนาด บ่ถึงเมตรดอก เอายาวๆไปน้ำบอนเพิ่นอยู่ล่ะ บาดนี้มีต้นไม้ดอกไม้ประดับงามแต่บนเพิ่นบรรทมมันบ่มีหยัง สะอาดดีไม่แต่ผมหมด ผมสีทองหมด ทั้งกลางนี่เป็นสีเขียวขอบเป็นสีแดงบนเพิ่นย่างไปย่างมา ที่ประมาณจักสิบเมตรนี่ละ แต่ว่าทางขวางนี่ทางซ้ายนี่ประมาณจัก หกเมตร เจ็ดเมตรนี่ละ เบิ่งเนี่ยโอ้ มึงงามแต่ว่าบ่มีความยินดีเด้อบัด บ่มีความยินดี แต่ว่าหากว่างามมาเถิงบ่มีความยินดีคันมีความยินดีที่ไปแล้วก็บ่จัก ก็เลยออกมาก็เลยหาย ไปตื่น อย่าโอ้บัดนี้ ไปเห็นแปลกๆดินิมิตไป เห็นแปลกๆน่าเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ จักหน่อยนี่ก็สิอาจจะเป็นอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ แต่เมื่อเฮาบอน บอนเฮาอันนั่น โอ้ก็คิดอยากได้อยู่แต่ว่าบุเพิ่นกุดเนี่ย เพราะว่าหากอยากเฮ็ดสูงสูงจากห้าสิบก็พอ เพราะว่า ปวกคันเฮ็ดจังสิปวก ปวกเขาผสมอยู่ใต้ไปมันออกไปไป เอาไปกินอย่างเพิด นี่ล่ะไม้เฮาก็มี เฮ็ดห้องเดียวก็ได้บนสูงกันเนาะ ทุกนั้นก็เฮ็ดเป็นดินจังซี่ล่ะ เพราะว่า ต่ำดินมันแข็งเอาเปรียวดินเหนียวมา แต่ น้ำโหดๆก็ต่ำไปแน่นมันก็จะแข็งอยู่เนาะดินเหนียวปวกบ่อยู่ดอกหินแน่ นี่แหละอยากได้อยู่เพราะว่าเวลาเขามา อ่า ทำบุญในทานมา ไหว้วอนเทพเจ้าเราที่ว่า ขอพรจาก พญาธมิกราช ขอพรจากเทวดาขอทอบอินพรหมยมการ คุณวายมีบนนังเนี่ยนะ
ครับสา
อันนี้บ่มีแล้วเนี่ย <laughs> บ่มีแล้วแต่เจ้าของนั่งก็บ่พอ ของว่าวัสดุต่างๆก็ว่าที่ ว่าเวลานอนมานอนปีละแต่ว่าเวลาหมู่เขามาเนี่ยก็เขาไปอยู่หุ่นนะ แต่ว่าพื้นนี่ จะได้สูงเพราะว่าแป้น กระดานเขาก่อมาให้ไว้หลายแล้ว ส่วนนั้นมันก็บ่กี่โตตกจักห้าโต ขาง ทางนี่สองโต คือ มันก็ไม่เฮาก็เบิดอ่ะ เลยเอาเลยล่ะ <laughs> อันนี้มีเงินก็ไปก็มีเงินไปซื้อเลยมาไปซื้อเลยเรื่อยแล้ว
บ่อึดใส่ปู
ถ้าเราเฮ็ดเอาเหล็กเก่ามันก็บ่ยากบัด
มีหน่อยๆนึงครับผมมีซ้ำสังกะสีสองแผ่นปกไว้ซื่อๆเนาะครับผม
เออ เออ นั่นแหละ
ครับ ครับซื้อเสื้อไหม
คิดจะนี่ก็จะได้เสาเก้าต้นมาแล้วแต่ว่ามันบ่ได้ดอกเพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราไม้ที่บ่เบิดหลายถ้าเราเหล็กเบิดหลาย
ครับ
เหล็กแพง ทุกมื้อนี้ไม้เฮาก็บ่ได้ก็ มีแต่จ้างเขาบ่ได้เท่านั้นล่ะ
ยกสูงจากพื้นนี่ประมาณจักเม็ดปูจัก
จ้างเขาก็สิประมาณ
ครับ
พันสองพันอยู่บ่ได้อยู่บ่ไม้เฮา ก็มีเงินหว่าก็บ่มีเงินก็แล้วดอก <laughs> สำคัญว่าคือเงินนั่นล่ะ ได้ได้อยู่ตัว
ครับยกยกยกจากพื้นสูงนี่เท่าใดปู
เออได้
ยกยกจากพื้นนี่สูงซ้ำใดจังจังเม็ดยกยกจากพื้นนี่สูงจังเม็ดเม็ดเครื่องบ่
ฮะ ไปก่อน
ไอ้จากจากพื้นนี่ไหมพื้นสูงสูงเท่าใดจากพื้นนี่คิดว่าอยากได้ครับผม
เพื่อน เพื่อนสูงหมดดิ
ครับผม
โอ้ย แต่ว่าสูงขึ้นวิดินจากคาสิบก็ได้ สูงได้แห่งดี
ครับผมสูงจากเม็ดเนาะเม็ดห้าสิบ
อืม สูงได้แห่งดี
อ่าครับผม กันปวก
แต่ว่าคันติด ก็บ่มีแล้วบ่มีทางหลีกแล้วล่ะ แค่เขาก็เฮ็ดแค่มาตั้งเอา เนอะ แค่เขาก็ตั้งเอาไม้เขาก็หลาย ไม้บ้านก็มีหมด ปลูกไว้ ไม้ มุนี่มุนี่ก็มีเบิดนี่เป็นเลขมันก็มีตัวนึงเลยแค่จังนั้นเขาก็ว่า เอา ไม้มาตีเลขตีเลขเลขเฮ็ดแค่จากสองตัวก็มาเฮาคุยกันได้ แค่ก็มีอยู่แล้วอันนั้นถ้าบัตรปูตัวว่าให้นะ อ่าอันนั้นแข็งแข็งคือปวกลักเน้นอะไรก็บ่ชักปวกกินบ่ได้เลยล่ะหั่นน่ะ มันตั้งอยู่ซื่อเด้อคันบ่มากพวกคาไม้หั่นมันลงอันนี้แต่ไม้อะมันก็กินจนพับจนแฟบไปแล้ว <laughs> ไม้ก็กินจนพับจนแฟบไปแล้ว
แต่แต่แดดก็บังบ่ได้ฝนคือสิบังบ่ได้แล้วเนาะปูเนาะหัวหมดแล้วไม่ค่อยหยาไหม
สิได้อยู่ดอกเขาก็ฟังเบิ่งซะก่อน
ฮะ ครับ
เวลาพาวาวาอย่างแน่ หมู่เจ้าก็เป็นผู้ฟังเวลาข่อยว่าเขาพรรษาเนี่ย เวลาทำวัดเนี่ย ว่าอย่างแน่ หมู่เจ้าก็โอ้ได้ได้บทนั้นบทนั้นบทนั้น เขาก็เขาก็เขียนหัว หัวขอนไว้โอ้ได้บุญบุญนั่น บ้านนี้ก็สิ ว่าเขาก็จะให้ไปตาม อันนี้อภัยธรรมมัน คือว่าเพิ่นเป็นบริสุทธิ์หลายที่สุด บ่มีกิเลสบ่มีตัณหาแต่ว่าบ่มีกิเลสบ่มีตัณหา บ่มีทุกข์ มีสัจจะ จะค่อยจะค่อยได้ คันเฮาไปเฮาบ่เฮาก็ไปโยมนบดานี่ก็สารพัด
ปู่ อยากให้เว้าอั่นอ่าต่ออยู่อั่น อ่ายุคพระอริยเมตไตรก็สิมาแล้วเนาะปู่ว่าอั่นบ่เอาพุทโธแล้วเอาหยังนั่นครับผมอยากให้ต่อให้อีกอยู่ครับผมครับผม
ฮะ อ๋อ เอาพุทโธกะ
บ่บ่เอาพุทโธนี่จังจังได
เอาคอยกันคอยลีคอยบ่เอาเด้เดี๋ยวดิ
ครับบ่เอาแล้วบ่
เพราะ พุทโธศาสนาพุทธบ่บ่ดอก แต่ว่าการคุ้มครอง ความคุ้มครองของพระโคดม ตัววิเศษ ถ้าเพิ่นก็เบิดไปแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์ยามันก็ถกถอดไปแล้วเว้นแต่ผู้ติดตามมัน ผู้ติดตามมันก็มาหาผู้ติดตาม นี่นะ มันมันก็ มุ่นอาจจะจันอยู่เด้ แต่คอยเห็นที่นี่ก็ได้คอยอาจจะจันอยู่ คันว่า บ่จริง ปะโก คือจริงทีนี้ นั่นล่ะจังว่าบ่ บ่ปาบ่ละบ่ไล่ บ่ลกบ่ลดบ่เลิก จะดันไปเรื่อย หลายอยู่ แต่ว่าพญาธรรมิกราชเนี่ย ผู้สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดเพราะว่าคือคอยบอกไปละ กันจะจังมือเจ้าไปเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใดนั่นล่ะ
ปู่อายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
อายุเท่าไรเลยจี
ครับผม
เอาแปดสิบว่าแปดสิบเจ็ดบ่
แปดสิบเจ็ด
ปีคุณพศเจ็ดสิบแปดอ่ะ
ครับ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ครับ
ที่ว่าเป็นเจ็ด แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดหรือบ่
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด
เอาอัน เอานี่ซะพ้นเส้นหาซะ เขาว่าพ้นเส้นหานี่ก็อยู่ยืนเด้ เขาอยู่ยืนเด้เขายืนแล้วก็ อยู่เป็นเป็นอยู่เย็นเป็นสุข พ้นเส้นหา เออพ้นเส้นหา อย่างวางเนี่ยพ้นเส้นหา พอก็ว่าอยู่บ่เศร้าดอก ทุกคนทุกคนพ้นเส้นเมื่อร้อยแปดร้อยแปดเป็นทุกว่า พ้นเส้นหา เขาว่าอยู่เย็นเป็นสุขอายุยืน อย่างไร ผมวโรวลังสัพพมุนติปิยังเทพันตาพุทธิสาวาสังวหังวหังเอตุงเสรุลงเอตึงเสรุนังตุปะระตุปะระยังสวหับ ผมวโรวรังสัพพมันตุปฏิวิยังสยาบันตังโพธิสาวสังวหังเอตุงเสรนุงเอตึงเสรนึงตูวรยังสวหับ เข้าวะ
เข้าอยู่ครับผมครับ
เขาเด็ ให้เจ้าไปเปิดให้เจ้าจำเบาจำเบา อายุยืน อยู่เย็นเป็นสุขคือว่าอยู่เย็นเป็นสุขนี่ก็บ่มีโรคภัยไข้เจ็บตัวเนาะ อยู่เป็นสุข นั่นล่ะ เอานี่ก็ดี เพราะว่านี่ ว่าได้ทุกคนใช้ได้ทุกคน ผู้ผู้จักผู้ได้ยิน อืม
เอาไม้จักเทื่อในปู เว้าไม้จักเทื่อในปู
เอตุงเสอเอา <laughs> ผมวะโรวะลังสัพพังสัพพังมันตุปฏิวิยังสยามันตังโพธิสาวหสังวหังเอตุงเสรนุงเอตึงเสรนึงตุปริยังสวหับ มีตัวนี้ ผลจันทา ตามตำราว่าผู้ใด ภาวนาได้อายุยืน มีความสุขหลาย บ่มี เจ็บมีใครได้ป่วย การเลขน้อยเป็นธรรมชาติเป็นอธิบดาอยู่ดอก <laughs> เป็นวัดจำพุงจำไฟก็จะเป็นธรรมดา <laughs> ที่บ่มีจักหน่อยก็อาจจะบ่เป็น บ่เป็นก็ ก็บ่แม่นหลาต้องมีแด <laughs> นี่เอานี่ใส่ดี ทนชนะ มาเลือก เนี่ยแต่ว่าพญาธรรมมิกราชเนี่ย มาคิดเบิ่งแล้วโอ้เพิ่นบริสุทธิ์แท้ๆพญาธรรมมิกราชแล้วก็เพิ่นบ่ได้ไปน้ำเพิ่น เพิ่นบ่ได้เสวยอ่าโภชนาหารเป็น เป็นเป็นการ เพิ่นเสวยอากาศเป็นการ เพิ่นพระเจ้ามีการเสวยอากาศดิเสวยอากาศดิ เออคล้ายๆกับพระศิวะนี่แหละ จังว่าจังว่าคอยว่า อยู่บ้านคอยนี่ไม่ไปเห็นคนสี่เหลี่ยมหนึ่ง บนประไทยบนประไทยเทอากาศบนไปเสวยอากาศไกลเด้ ประมาณ สิบกิโลบ่ขาดเดี๋ยวไปเห็นไก่เป็นสี่เหลี่ยม สีทอง สี่เหลี่ยมป่าโอ้ยงามหุ่มเขียวชุ่ม คิดไปคิดมาโอ้งามเลยวันนี้วะแต่ว่ากระหังบ่มีความยินดี ท่านมีความยินดีเดี๋ยวก็จะไป จะไปไว้ เจ้าความไปสร้างอยู่อันบ้านขเมยเนี่ย <laughs> ผู้เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นมาอยู่ลำคอยสองปีปีสองแล้วสลานทำมึงไงขเมยสีธาน โอ้ว่าจัน ของหลวงปู่โอ้งามดีว่าซั่น ปักป่าดับด้วยเงินด้วยทองโอ้เหลี่ยมยาก ให้พูนซา มีความยินดีบ่เอา ของผมบ่งามปานว่าซั่นผู้ อ่าสู่ผู้อัน มีปัญญาหาเงินสร้างบ่ได้ว่าซั่นผมเป็นเจ้าภาพเรื่องบ่มีเงินว่าซั่น พอคันมันบ่ไปซอยป่านนี้บ่แล้วใหญ่หลาย บัดขเมย แต่ว่านั้นก็บางเบียดได้บัด มีพระองค์หนึ่งในบ้านบางเบียดเอิ้นว่าเจ้าพ่อคอมบางเบียดอ้าวเจ้าเบียด ประวัติปาเจริญว่าซั่น โอ้โหเป็นบริษัทแดนนะว่าซั่นน่ะ นี่แหละคนบ่มี ความรู้แล้วก็เกิดว่าคนโง่ว่าซั่นน่ะ ไม่รู้จักน้อยได้แม้ว่า พอปัญเอิ้นว่าปัญญาสัมมาปฏิปทามันมีความรู้จักน้อยได้ไหมว่า ตั้งเจ้าของก็เจ้าสร้างให้ แต่บ้านสร้างให้แต่ปางใดหลายวักและตอนอยู่บ้านบ่ได้สร้างหยัง บอกผู้อ่อนออกมาได้มาสร้างโอ้ยดีกว่าวัดบ้านทั้งหลาย คันบ่ไปซอยก็บ่แล้วดอก งาม เนี่ย ไปสร้าง โซสร้างเสริมมันหลายหม่องอยู่ สร้างเสริมหลายหม่องอยู่ซอยกับเจ้า คันจะได้บุญก็ได้บุญทนตัวว่า บ่ได้บุญก็เห็นได้บ่เป็นตัวว่าจะดอก ว่าได้ไปถามเทวดาบุญเป็นตัวจังใดเป็นนั้นจังใด ถามแม่นยังก็จะว่า โย่ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ว่าจะได้บุญได้บุญจะฟันได้ดีจะนอนเจียกกว่านี้นะว่าจะ ก็เจ้าก็โอ้ยบ่มีปัญญากัน บุญบ่เห็นโต มันบุญมีความทุกข์เฉพาะโต นี่แหละพี่น้อง เฮากับพี่นาว จะท้อแท้จะท้อถอย สัจจะตั้งมั่นในสัจจะ มือทำดีกว่าปากเว้า <laughs> อีหลีเด้ มือทำดีกว่าปากดี บางอย่างก็สำเร็จบางอย่างก็บ่สำเร็จแต่ว่ามือทำเนี่ยสำเร็จทุกอย่าง งาน แม่นบ่จะว่า เออมือเหตุ จะท้อแท้ ทดสอบ ถ้าบ่กล้าทดสอบ บ่กล้าสละ ทุกอย่างก็สำเร็จผล สำเร็จ คือคอยบอกสู่ฟังกันแล้ว ปฏิบัติธรรม เพื่อหยัง เขาถามหลายบ้อง พอเวลาพระปฏิบัติเนี่ย เพื่อการทดสอบเพื่อการทดลอง สอดหูสอดเห็น นี่นักปฏิบัติ นักสอดหูสอดเห็นหาความจริงเขาเรียนเรียนมา พระพุทธพระพระพุทธเจ้า บัญญัติไว้มันเป็นจริงบ่ นี่ เขาก็ดันใจแหละ บาดเดี๋ยวความจริงมันเกิดบาดเดี๋ยว ความจริงเออเป็นจริงเนาะเท่านั้น บ่เบาหลายดิโอ้เป็นจริงเนาะท่านก้อย <laughs> โอ้เป็นจริงเนาะอันนั้น แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยเว้าสู่ไปฟัง ข้าเจ้าว่าบ่วางพลาดเห็นได้ดีทีว่าท่าน โอ้ยว่าจะนอกอาจารย์ กันจะโคกไปทำเอาเขาเรียนมาแล้ว เขาบอกสอดทูตสอดเห็นนะพี่เห็น เขาบอกทดสอบในกิโล มีแต่อยากได้ซื้อแต่ว่าบ่อยากจับบุกบายเลย ว่ามันยังมันจะได้อยู่บ่ วายกับเจ้าอยู่ <laughs> พวกพระ นี่แหละ เขากา ต้องเป็นนักสอดทูตตัวเองยาย่านมันไม่ย่าน เขาก็บอกก็เด้ บอกว่าผีบ่ขาคนเขาบอกว่าอย่างนี้เด้ มีแต่โรคภัยไข้เจ็บขาคน อันพวกหมอทำ เจ้าบอกไรแถมมันค่อยไปเจ้าหัวมันเนี่ยก็ว่า มันบ่มีหยังก็ว่า ลังลายเนี่ย มันก็เย็นที่หันหมอทำกระแลนผ่านบ่เห็นว่าเห็นเฮาเดียวท่าน แม่นอีหลี หมอทำ นี่อาจารย์เจริญ ทำมาเอ่ออ่าอะไรหมอกระต่าย น้ำข่อยก็มี แต่ข่อยแต่ก่อนข่อยเฮ็ดอยู่ เรื่องมูเนี่ย เฮ็ดตันแวกกันไรแทบเฮ็ดอยู่แต่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวนี้เป็นผ่านเฮ็ดบ่ได้ เพราะมันการหลอกลวง ยังก็บ่เฮ็ด ผู้บริสุทธิ์ที่เขาจะไปเด้อ มันจะไปใช้เขาจิตของเขาไปใช้ไปพ่อกับผู้นั้น ก็ไปดงบังน้ำปู บ้านโยธา บัดนี้จิตก็จะไปบ้านแวง นี่คือเจ้าจะไปบ่ไปเขาเจ้าเห็น จะบอกเลขเขาเจ้าถึกป้อไปละจิตไปพุ่นด้วยนะ เขาเจ้าก็บอกว่าจิตก็บอกว่าจิตเขาเจ้าว่าคอยเหินไปนี่น้ำปูเขาเขาเจ้าก็ว่าคอยหอไปนี่ บาดโยธาก็ว่าคอยหอไปนี่ <laughs> น้ำปูเนี่ยแต่ว่าเห็นคน ไปน้ำข่อยเขาเจ้าเจียวดึกไปว่าโลดปูเขาเจ้าเห็น <laughs> ว่าละ จะปากเถอะ อันนี้แค่ แค่นั้นเขาเป็นประจำมัน ที่ใครอยู่ บอกว่าอย่างที่ ขั้นเป็นประจำที่ใครอยู่นี่ มันคิดจากไปก็ไปในจิตบอกว่าข้าเจ้าก็ว่าบ่เป็นเจ๋ข้าเจ้าว่าคอยไปเองจีนะข้าเจ้าเห็นคัก <laughs> เห็นคัก วันนี่บ้านเราเนี่ย ข้าเจ้าก็เห็นคักนี่ก็ได้คงไปกับเว้น เนี่ยบ้านเราเนี่ย วัดป่าคอยว่าจะไปสร้าง บ้านที่พูมาสร้างกันเอาวัด พระเจ้าให้คอยได้ป่ะเนี่ย ว่าคอยเพชรจันได้ <laughs> ว่าว่าเจ้าของเห็นบ่ได้ พระเจ้าได้คอยว่าคอยเห็นได้บ่ได้ โอ้ยเฮ้ยว่าเราเป็นบริสุทธิ์ว่า อยากได้แต่บ่อยากทำตัวว่าสันวายมือ <laughs> ว่าเดี๋ยวมาประยุนผมมาอยู่มาอยู่พัฒนาถ้าผมแน่ว่าซั่น เพิ่นมาบ่ได้ดอกว่าแต่ว่า เจ้าสิไปสิบ้าก็ สิไปสิบ้าอยู่ว่าซั่นดอก บอกคนนั้น <laughs> จะได้จะได้ยี่มนุษย์เนาะเอาเนาะ มนุษย์โลกนี่ อย่า เป็นคน บ่มีสัจจะ ต้องมีสัจจะ